นี้ธาตุที่สองค่ะธาตุน้ำนะคะถ้าสมมุติว่าธาตุน้ำคุณพร่องคุณจะเป็นโรคอะไรมาดูกันนะคะ ก็คือคุณนะคะจะมีอาการนะคะ ในร่างกายของคุณนะคะของเหลวในร่างกายของคุณน่ะจะทำให้คุณนะคะ เป็นหวัดง่ายมีเสมหะนะคะระบบปัสสาวะคุณไม่ดีนะคะคุณจะเป็นคนที่ท้องเสียบ่อยเป็นริดสีดวงเป็นโรคในช่องท้องนะคะใครที่ ธาตุพร่องในเรื่องของธาตุน้ำในร่างกายนะคะเจ้าเรือนเป็นธาตุน้ำสมมตินะคะถ้าเจ้าเรือนเป็นธาตุน้ำแต่ดันธาตุพร่องอย่างเงี้ยค่ะธาตุน้ำดันพร่องมันจะทำให้คุณนะคะ เป็นเกี่ยวกับแบบลำคอมีเสมหะบ่อยมากหรือว่าเป็นคนที่ปัสสาวะแบบบางคนก็ปัสสาวะไม่ออกบางคนก็ปัสสาวะบ่อยมากวันหนึ่งประมาณ สิบถึงยี่สิบ หรือในเรื่องของ ท้องเสียบ่อยเป็นริดสีดวง ช่องท้องก่อให้เกิดแบบนะที่มาของพวกมะลงมะเร็งอะไรพวกนี้ค่ะหรือว่าท้องปั่นป่วนกินอะไรก็ถ่ายออกกินอะไรนิดนึงก็ท้องเสียกินอะไรหน่อยนึงก็ท้องเสียพวกนี้นะคะธาตุน้ำพร่องก็คือธาตุน้ำไม่ balance นั่นเองนะคะ